คลิปนี้เป็นเมนูอเมริกันโน่น้ำผึ้งมะนาว เป็นเมนูยอดฮิตที่อร่อยมาก ลูกค้าติดใจปะวันนี้เรามาทำกัน มะนาวที่เฮียเลือกใช้เป็นมะนาวแป้นจากเพชรบุรี เทคนิคการคั้นมะนาวให้ไม่ติดขม คือต้องเอาน้ำร้อนลวกที่เปลือกมะนาวก่อน สูตรนี้เฮียใช้เป็นกาแฟคั่วกลาง ยี่สิบ กรัม บดละเอียดน้อยกว่าน้ำตาลทราย กดกาแฟนุ่มๆเบาๆ แล้วปาดหน้าให้เรียบ เติมน้ำร้อนใต้หม้อ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อย่าลืมใส่แผ่นกรองด้วยนะ คั้นน้ำมะนาวหนึ่งลูก ปริมาณน้ำอยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร สูตรนี้หวานปกติใช้น้ำผึ้ง สี่สิบ ตามด้วยน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร พอกาแฟเริ่มไหลขึ้นก็เบาไฟนะครับ ใช้น้ำกาแฟที่สกัดได้ หกสิบมิลลิลิตร อเมริกันโน่น้ำผึ้งมะนาว ร้าน Number สามสิบหก พร้อมเสิร์ฟครับ